ค่ะกำลังนะคะพาหนุ่มๆ ไปทำพาสปอร์ตตรวจโรคนะคะ <laughs> อันนี้มี2นิ้วด้วย <laughs> 2นิ้วได้เลยค่ะ มาสมัครงานกับพี่แอมมี่นี่ต้องชอบกล้องนะ เพราะว่าพี่อ่ะเป็นดาว TikTok ใช่ไหม ถูกต้องไหม คลิปจะเยอะๆ
เดี๋ยวไปกดใจนะ
โอเค นะคะ นี่ค่ะกำลังจะไปส่งนะคะ หนุ่มๆนะคะ ที่มายื่นเอกสารวันนี้นะคะทำพาสปอร์ตตรวจโรคกันนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขึ้นรถไปทำพาสปอร์ตตรวจโรคกันนะคะ
นฤเบศค่ะ
นี่บ๊ายบาย
พิชานนท์ค่ะ
ทิชานนท์บ๊ายบายค่ะนี่นะคะ
นรพัฒน์ค่ะ ยานวุฒิค่ะ
นี่บ๊ายบาย2นิ้ว <laughs> สู้ๆโอเค
วุฒิชัยค่ะ มารีรักษ์ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ผู้หญิงไม่ไปเหรอ
ไหนไปละเตรียมตัวนะคะโอเค
แล้วเขาไปถูกนะบอกเขาว่าขึ้นทางด่วนเลยนะ
ยานาวุฒิบ๊ายบายหน่อย
ไม่
<laughs> บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะ ไปตรวจโรคทำพาสกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะที่นะคะ การรับสมัครนะคะ ยื่นเอกสารไปทำงานไต้หวันกับพี่แอมมี่นะคะ ก็ดูแลเองทุกขั้นตอนนะคะ รับยื่นเอกสารนะคะ แล้วก็วีซ่ามาบินนะคะ มีอะไรก็ทักมาสอบถามพี่แอมมี่แชทได้ตลอด เพราะว่าพี่แอมมี่ดูแลทุกขั้นตอนจริงๆนะคะ ยินดีดูแลทุกท่าน ใครสนใจก็ติดต่อหาพี่แอมมี่ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย